สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ มืดแล้วท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ครัวมาลงโปงเปงนะครับ ไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ได้เมนูหยังนะครับผม บรรยากาศกำลังจะมืดท่านผู้ชมนะครับ ก็เงียบดีพี่น้องทางบ้านเฮานะครับ เอาไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ได้เมนูหยังนะครับผม สวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดียามมืดพี่น้อง ทักทายตาวิน เดี๋ยว FC ว่าทำไมไม่เห็นตาวินเลย นะครับ พุ้นนะครับ เจ๊ลาวก็อยู่ครัวพุ้นละ FC เพิ่นก็ว่าเจ๊ลาวคือขยันเฮ็ดกับข้าวแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เสร็จแล้ว
มื้อหนึ่งเจ๊ลาวก็จะเฮ็ดอยู่ เข้าครัวเวลาเย็นพี่น้อง
แป๊บๆๆ
ทุกเย็นเลยพี่น้องเจ๊ เดี๋ยวจะพาถามว่าเจ๊ลาวเมื่อยบ่ หรือจังใดพี่น้องนะ พ้อกันบรรยากาศยามมืดพี่น้องครับ อยู่ที่ครัว ครัวมาลงโปงเปงพี่น้อง สตูดิโอนะครับ ครัวมาลงโปงเปงบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ครัวบ้านๆเฮา นี่ผ้าใบช่วงนี้ไคแน่ ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกกัดเหลือตนตะตาวินพี่น้อง
ค่ะ
เทิงดึงเทิงค้อยนี่
เทิงดึงเดียว
ลางเทื่ออันก็เอาบ่อยู่พี่น้อง
เอาบ่อยู่
เพราะว่าถ้าฝนตกน้ำมันลงนะพี่น้องเนาะ
เอาบังแดดซื้อ
บังแดดพี่น้อง ตาวินลาวก็เฮ็ดไปบังแดดครัว
สุกแล้วนะ
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นี่แหละ
มา มากินข้าวแลงนำกัน
แต่งตัวง่ายๆนะเจ๊เนาะ นี่
ค่ะ
สบายสบาย
อันนี้ของ
สไตล์เจ๊ลอตเตอรี่ของแท้
โอ้ย
เจ๊
แซ่บ
FC คนน่ะเมื่อยบ่เฮ็ดกับข้าวนะ
บ่ กินนำกันคาบเดียว เจ๊กะโตไผโตมันคือกันตอนเช้า
เจ๊ลาวสิเฮ็ดกับข้าวสู่แลงพี่น้อง
เป็นตูเป็นตาก็คือเฮ็ดยามมื้อแลง
นะครับผม ยามเวลาตอนเย็นนี่
ตอนเย็น
เจ๊ลาวสิเฮ็ดทุกแลง
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ อุ้ย บ่าวเฒ่าจะแซ่บ
เอา เสร็จแล้วบ่เจ๊ ว่าจะมาเบิ่งเจ๊แกง
โอ้ย สิปิ้งปลาหมึก
แกงหยังล่ะ โอ้ย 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 แกงหยังล่ะเจ๊
ใส่หนังค่ะ
เอาเจ๊คือบ่ใส่ เฮามีปลาหมึกคือบ่ใส่ปลาหมึกนำ
ย่านใส่อยู่สองตัวน้อยๆ ย่านบ่าวเฒ่าเว้าให้ว่า เอ้า ใส่เฮ็ดหยังมันหลาย ใส่แล้ว
มันหอมนี่แหละพี่น้อง นะครับ
นี่ ถ้า นี่เด้
แกงขี้เหล็กนี่ ถ้าเฮาใส่
อันใส่อยู่สองตัว
ใส่ปลาหมึกไปหน่อย มันก็จะหอม
แบ่งไว้ถ้าปิ้งนำ ใส่ค่ะ
พี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพ
แซ่บๆ มื้อนี้
ภาพยนตร์
เป็นขมอำลำแหม
เพิ่น
บ่จืดปานใด พอดี
เพิ่นต้มบ่จืดพี่น้อง
แม่น
อุดหนุนนะครับ อุดหนุนผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ตลาดท่านผู้ชม
แม่น ลางเทื่อ
บ่าวเฒ่าไปย่างตลาดพี่น้อง เพิ่นชวนคุยดีดี ผู้เฒ่าอยู่ตลาดเห็น บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า เออ เออ พี่น้อง
อันนี้สิปิ้ง บ่าวเฒ่าสั่งมา อันใส่สองตัว สองตัวซ้ำนี่ล่ะบ่าวเฒ่า
ปลาหมึกกะแซ่บอยู่พี่น้อง ปลาหมึกแห้ง กินกับข้าวเหนียว
มันบ่มีกลิ่นแหม
แซ่บ แซ่บอยู่ท่านผู้ชม ไปกะซอยอุดหนุนผู้เฒ่า เพิ่นคุยดีๆ นะพี่น้อง ตลาดคลองถมนะครับ ตลาดคลองถม
มันโดนๆ เฮากินบ่ มันคือ
ตำบลหนองหลวง
เมื่อคืนแซ่บเนาะ บ่ายเขาเนาะ
แต่ว่าลางมื้อเพิ่นก็ขายอยู่ในตลาดสดพี่น้อง นะ ผู้เฒ่าเพิ่นจะขายดี เพิ่นเก็บมาต้มท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่ามักแบบต้มบ่ต้องจืด ออกขมจักหน่อย อะเจ๊ แกงโดนแล้ววันนี้ก็คือเป็นสี
กระโดนตัวบ่าวเฒ่าว่าน แซ่บ
แซ่บพี่น้องนี่ ธรรมดา
ไม่ มันยังเป็นใบ ที่จริงน่ะมันพอดีตอนที่บ่าวเฒ่าไปนั่นน่ะ
พอดี พอดีพี่น้อง
บัดนี้มันมา
ใส่ภาพยนตร์
มื้อนี้แซ่บ
แกงขี้เหล็กพี่น้อง
อำลำแม่บ่าวเฒ่า
มื้อนี้ท่านผู้ชมอาจจะบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เปลี่ยนสลับกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ
สิเบื่อเจ๊ มีแต่กินแต่ข้าว
ถ่ายเห็นแต่เจ๊กินแต่ข้าวเพิ่นจะว่าละ เอฟซีก็ได้ <laughs> นะครับ เอฟซีผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเข้าใจพี่น้อง บ่าวเฒ่าถ่ายให้ได้พอเวลานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จังไปรับชมรับฟังนำกัน คืนนี้นะครับ จะพาไปรับชมครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ ปู่ว่าลงให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ลงให้คือเก่านะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดก็คือหลุด ปู่ว่า
แซ่บหมึกนวล
นะครับ สี่คู่อมตะนะครับ ลงให้คือเก่านะครับผม จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ เจแล้วก็ปิ้งปลาหมึก
ค่ะ
บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งดอกมื้อนี้
ค่ะ
<laughs> ปู่ว่าได้มาแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ปู่ว่าพี่น้อง หรือถ้ามักถ้าถูกใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ได้มาแล้ว โอ้ งวดเข้าของปู่กับเข้าพี่น้องนะครับ งวดบ่เข้าก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็บ่เข้า
เออ งวดบ่เข้าก็บ่เข้า
พี่เจนี่นะ
จังไปชมไปฟังนำกัน ฝันไปละเจ ยังทันได้ฝัน
เงียบเงียบ ฝันว่าแต่อิ่มแต่ปุ่นก็บ่ฝัน
เออ ฝันว่ากินอิ่มเต็มๆ ก็เลยบ่เข้าซ้ำ คันเข้าก็ได้เข้าสองงวดเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เออ คือบ่าวเฒ่าคือกันพี่น้อง รอกันเด้อ ยังทันได้ฝันดอกท่านผู้ชม ถ้าฝันจึงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เสียดายอยู่งวดเมื่อกี้นี่
เนาะ
เออ <laughs> เก้ามันไปอยู่ข้างหน้า
แม่น
593 ไปอยู่ทางหน้าท่านผู้ชม
แม่น
บ่เข้าก็คือบ่เข้าละพี่น้องนะครับ เอานะครับผม จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ มากินข้าวนำกัน
พูดแกง แกงอะไรมีที่บ่าวเฒ่า
แกงขี้เหล็ก
ใส่บัว
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์พี่น้อง นี่ใส่หนัง ซื้อหนังมาใส่ โอ้ เจแล้วก็เฮ็ดตอนใหญ่สะใจอีหลีนะพี่น้องนะ ตอนหนังเนี่ย ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเมนู ท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังนำกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คืนวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่บุรีรัมย์นะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับผม สูตรสี่คู่อมตะนะครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ แต่ว่าปู่ว่า ให้ลงคือเก่าท่านผู้ชม เอฟซีผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถ่าก็มีนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 6 มิถุนายน 2568 เพราะว่าคืนนี้ดึกแล้วนะครับผม เอฟซีก็จะพักผ่อน ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับ มาชมมาฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับผม เป็นยังไงฝน
เป็นไง ได้แน่บ่ ได้แน่บ่งวด
บ่หมานครับ บ่หมานปู่ <laughs> จังไดครับ ทั้งบุรีรัมย์ฝนตกบ่ปู่
บ่ เซาตกแล้วบ่าวเฒ่า เขาสิให้อันหว่านข้าวละมั้งบัดนี้
นะครับ ช่วงนี้พี่น้องกะฝนกะหยุดตกมาสองสามมื้อนะครับท่านผู้ชม ทั้งพุ้นปู่ว่ากะบ่ตกคือกันนะครับ เอา ได้แล้วเนาะปู่
ได้แล้ว ได้ตั้งแต่มื้อแรกพุ้นละ แต่ว่าบ่ทันได้ว่า มันบ่ทันหลายมื้อก็เลย บ่ทันได้นะ ก็เลยส่งไปให้เบิ่งก่อน
ครับ ปู่นี่ท่านผู้ชมครับ ออกปุ๊บนะครับ ปู่นี่ให้ได้เลยพี่น้องนะ ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับผม บ่าวเฒ่าก็เลยว่า เอาปู่ เอฟซีก็รอก็มีอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ มีเข้ามีหลุดนะท่านผู้ชมเนาะ เอา ได้แล้ว ลงเลยครับปู่
เอากะเด่น 3 รอง 7 นั่นล่ะบ่าวเฒ่า
ปู่บุรีรัมย์นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง เด่น 3
รอง
รอง 7 นะครับ
จับคู่ จับคู่ก็มี 32 3
ครับ
1 30
32
31
31
30
30
07
ถ้า 7 นี่คือ 07 คู่เดียว
แม่น
ครับ 3 กับ 7 นี่ตัวใดเด่นกว่ากันปู่
3 เด่น
เด่นที่ 3
แม่น วงกลมเลย 3
ครับ งวดนี้ให้เด่น 3 รอง 7
แม่น
ครับ ให้ติด 3 ถ้าบ่มักชุดที่ปู่จับให้ ผู้ใดมีมักตัวใดเอามาติดกับ 3
แม่น ได้ตัวเด่นแล้วก็มาเอา
ครับ ถ้าเป็น 7 นี่ 07 บ่ปู่ 07 คู่เดียว
แม่น 07 ตัวเดียว
7 นี่เป็นตัวรอง
แม่น
ตัวเน้นตัววงให้คู่ใดปู่
32 บ่าวเฒ่า
ครับ
รองกะ 30 31 3 ไอ้นั่นล่ะ
ให้วงคู่เดียวเลยบ่ครับ 32 หรือ
คู่เดียวเลย 32
ปู่มั่นใจ 32 เอา 32 ตัวรอง 31 กับ 30
แม่น
ปู่เด่นที่ 3
ตัวกันคือ 07
ตัวกัน 07 สี่คู่อมตะ นะครับ หามักหาชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หามักหาชอบถูกใจตรงใจนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นแนวทาง บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนท่านผู้ชม เบิ่งไว้ก่อน
ในใจมักเบิด มักเบิดทั้งสี่หางนี่เด้
ครับ
แต่ว่ามันก็มีตัวเด่นคือว่าล่ะ ครับ ว่าพื้นใจก็มักเบิดล่ะ
ในใจนี่ปู่ว่าสี่คู่นี่มักทั้งสี่คู่ท่านผู้ชม 32 31 30 แล้วก็ 07 แต่ว่าถ้า
มักทั้งสี่คู่
ถ้าเน้นๆนี่ 32 คู่เดียวบ่ปู่
แม่น
ปู่เน้น 32 นะพี่น้องเนาะ 31 30 เป็นตัวรอง ปู่เด่น 3 รอง 7 ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชม เสียงกับแก่ฮ้องบ่ปู่ <laughs> เอ้า
แก่ฮ้องเด้อนะ
ปู่บุรีรัมย์ท่านผู้ชมนะครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ สี่คู่อมตะเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งปู่เด่น 3 รอง 7 นะครับท่านผู้ชมนะ เด่น 3 รอง 7 สี่คู่อมตะนะครับ 32 31
เพิ่นไม่ก็มาแท้ละสามงวด
มั่นใจ 3
แม่น มั่นใจเลยละ 3 เนี่ย
ท่านผู้ชมนะ ปู่จับคู่ให้ 32 31 30 ถ้า 7 คือ 07 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่ 3 นะครับ วงกลมให้ที่ 32 ท่านผู้ชม 31 30 ตัวรอง แต่ว่าปู่มักสี่คู่นี่แหละพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางพี่น้อง หามักหาชอบถูกใจตรงใจ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละ เอานะครับท่านผู้ชมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อได้รางวัลใหญ่พี่น้อง เผื่อได้โชคใหญ่นะครับ แคปหน้าจอครับผม นะครับท่านผู้ชม สี่คู่อมตะเนาะปู่เนาะ
แม่น
เด่น 3
เด่น 3 รอง 7
เด่น 3 รอง 7 ท่านผู้ชม 32 31 30 ปู่มั่นใจให้วงที่ 32 นะครับ รอง 31 กับ 30 ถ้า 7 คือ 07 เด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม
คันมา 7 ก็มี 07 ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ คันมา 7 อะ
ถ้ามา 7 คือ 07 ตัวเดียว
แม่น
ครับ
ก็มีหยังดอกเนาะ ก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อายุวรรณะสุขะพละ ทุกคนทุกคนเด้อ เอฟซี บ่าวเฒ่าพร้อมล่ะ
สาธุนะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณนะครับ ปู่บุรีรัมย์ สาธุครับปู่
เจริญพร
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชม ปู่บุรีรัมย์นะ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่บุรีรัมย์ครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ที่เพิ่นให้แนวทางมานะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นเลขคำนวณแน่ เลขธูปเลขฝันแน่ ท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับ เพิ่นให้เป็นแนวทาง ถ้าเฮามักเฮาชอบถูกใจตรงใจคือบ่าวเฒ่าว่า จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องเพื่อได้รางวัล บ่มักบ่ชอบ เบิ่งซื่อๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา สุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่าน อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ